สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานครับ
ผมประวิทย์ทั้งทวีสุขครับ
วันนี้เราเหมือนจะนั่ง time machine ไปที่โลกอนาคตเลยนะฮะวันนี้รายการชั่วโมงโอลิมปิกมาที่กรุงโตเกียว
ครับผม
2020 นี่คือโอลิมปิกครั้งต่อไปจัดกันที่เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งที่
ครับ
2 ของกรุงโตเกียวด้วย
พูดแบบนี้ต้องบอกก่อนนะเรายังอยู่ที่บราซิลนะ
ครับ เราอยู่ที่บราซิลอยู่แต่บรรยากาศที่เราอยู่ขณะนี้เหมือนเรานั่งไปสู่โลกอนาคตเลย
ครับ ใช่ครับ
พวกเขาเหมือนว่าจะพร้อมแล้วด้วย นี่ก็คือสัญลักษณ์ของโตเกียว
ใช่
2020 และพาราลิมปิกอีก 4 ปีข้างหน้าครับ
ครับผม
เราจะพาไปดูรอบๆนิทรรศการวันนี้ต้องบอกว่ากลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น ความพร้อมของพวกเขานั้นโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ รายละเอียดมีเยอะแยะเลยเริ่มกันเลยพี่อิงไปครับ
ครับ ครับ เนี่ยครับ รูปจำลองแบบจำลองของสนามแข่งขันโอลิมปิกในอีก 4 ปีข้างหน้า
ครับผม โอลิมปิก stadium แห่งใหม่
ครับ
ก็คือสร้างทับที่เดิม ซึ่งเคยเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกมาก่อนแล้ว
ความจุ 68,000 ที่นั่ง
ครับผม
พูดถึงญี่ปุ่นแล้วความทันสมัยสนามนี่แทบไม่ต้องบรรยายมากเลย
ใช่แล้วเป็นสนามที่สร้างขึ้นทับที่เดิมทำให้อยู่ใกล้เขตเมือง
ครับ
คือจะไม่เหมือนกับบราซิลที่อยู่แยกออกจากเมืองมา อันนี้คือจากตัวเมืองโตเกียวเนี่ยถึงสนามได้เลย
กับการเดินทางนั้นสะดวกแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยครับนี่คือแบบแปลนของ National Stadium กรุงโตเกียวสร้างขึ้นมาเพื่อโอลิมปิกและพาราลิมปิกโดยเฉพาะเลยนะ
ครับพวกเขาบอกว่าปี 2019 เนี่ยจะเสร็จสิ้นละ
ครับ
ไม่ต้องมาลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายครับ
ยังมีส่วนอื่นๆอีกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ครับ ผมอยากรู้มากเลยว่า
ครับ
คนญี่ปุ่นเขาจะรีบไปไหนครับ อีก 4 ปีแต่ว่าเขาผลิตของที่ระลึกออกมา
ครับ
เสร็จแล้ว
เนี่ยฮะพินหมุกบัตรเสื้อผ้าหมวกนี่คือของที่ระลึก
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเหลือเวลาอีกต้อง 4 ปีนะ แต่ว่าออกมาหมดแล้วว่าจะขายกันแบบนี้เลยครับมี
ใช่ นี่อย่างหมวกเนี่ยฮะแน่นอนเลยตัวการ์ตูนมาเพียบเลยดราก้อนบอลชินจังนี่คือ
ฮะ
ตัวการ์ตูนที่เป็น character ประจำของญี่ปุ่นถูกถ่ายทอดออกมาผ่านโอลิมปิกด้วยนะ
ใช่ครับก็ญี่ปุ่นก็สะท้อนความเป็นการ์ตูนนะความเป็นเมืองของ เรียกมังงะใช่ไหมคนก็ชอบกันครับมีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า
ครับ
พร้อมนะครับพร้อมจำหน่าย
เชื่อว่าถูกใจแฟนๆ J-pop แน่นอนนะของที่ระลึกแบบนี้ครับ
ใช่ครับ แต่ราคาดูแล้วท่าทางจะไม่เบานะครับคุณภาพ Made in Japan
ครับ
จุดนี้เขาว่ากันว่าเป็น
ครับ
section ที่เรียกความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็ นักกีฬากับเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้ามาที่โตเกียว เป็นการอธิบายเรื่องของคุณภาพน้ำ
ครับ
ว่าโตเกียวนั้นเป็นเมืองของคลองแล้วก็น้ำเนี่ยจะไม่มีปัญหา
เหมือนแซวเจ้าภาพครั้งนี้ด้วยนะ
เหมือนแซวเจ้าภาพบราซิลที่น้ำนี่มีกลิ่นตลอดเวลาแต่ว่าโตเกียวเป็นเมืองที่มีคลองเยอะแล้วก็มีลักษณะเป็นอ่าวเหมือนกันแต่ว่าการปรับคุณภาพน้ำนี่ทำได้ดีแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ดื่มกินลงไปอาบไปว่ายเล่นได้ไม่มีปัญหาแน่นอน
เนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือภาพที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ของน้ำนะและตรงนั้นมีลักษณะเป็นก๊อกเลยแต่วันนี้
ครับ
ปิดอยู่จริงๆเขาบอกดื่มได้เลยแสดงเห็นเลยว่าน้ำของ
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยบริสุทธิ์มาก
ใช่ครับ นี่เกี่ยวข้องกับน้ำเหมือนกันครับพี่อิง
ครับ เป็นการนำน้ำ มารวมพลังกับรถยนต์ก่อให้เกิดรถยนต์พลังงาน
ครับ มีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ามิไรก็แปลว่าอนาคตเป็นอนาคตของโลกใบนี้คือญี่ปุ่นก็พยายามจะบอกว่าต่อไป
ครับ
เทคโนโลยีในรุ่นต่อไปจะต้องเป็นรถพลังงานน้ำแบบนี้
ครับ ใช่เนี่ยฮะ ความทันสมัยของเจ้าภาพญี่ปุ่นในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึงแล้วเขาเป็นชาติอันดับต้น
ครับ ว่ากันว่าพวกคณะนักกีฬา
ๆครับ
ในครั้งต่อไปโตเกียว 2020 ก็จะได้ใช้รถแบบนี้ในการเดินทางไปแข่งขันตามที่ต่างๆรวมถึงนักกีฬาไทยด้วย
ครับ เดี๋ยวเราจะคอยดูกันว่า
ครับ
รถจะติดไหมและมลภาวะเนี่ยจะน้อยอย่างที่เจ้าภาพคาดหวังไว้หรือเปล่า
ครับ
世界のベルをし開き、僕らは二つの声を。
ตรงนี้คนมามุงเต็มเลยครับพี่อิงเป็นโซนเกี่ยวกับโชว์เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดสดในครั้งต่อไป
ครับ พูดถึงญี่ปุ่นแล้วเทคโนโลยีมันล้ำสมัยมากนี่ฮะ
ใช่ครับ
8K Super High Vision
ทุกวันนี้ฟุตบอลอังกฤษก็เต็มที่ก็
ครับ
4K ญี่ปุ่นก็ไป 8K แล้ว
คือเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะ
ใช่ครับส่วนบ้านเรานี่ยังไม่ได้นะ
ครับเนี่ยฮะเขาก็ฉายภาพพระศิลภาพที่พระเยซูคริสต์รวมไปถึงบรรยากาศทุกมุมของบราซิลถ่ายทอดผ่าน
ครับ
8K นะฮะ
คือมองแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเรามองด้วยตาเปล่าไม่ได้ผ่านโทรทัศน์เลย
ครับ
ก็คิดดูครับว่าต่อไปอีก4 ปีข้างหน้าถ้าเป็นการแข่งขันกีฬาอย่างแบดมินตันหรือว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะชัดเจนแล้วก็สวยงามขนาดไหน
ทั้งเสียงทั้งภาพบรรยากาศสุดยอดจริงๆฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับพูดถึงความคิคุอาโนเนะนี่ต้องญี่ปุ่นเลยเราอยู่ตรงที่ต้องบอกว่าเป็นที่ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ก็ว่าได้นะคุณวิทย์ครับ
ครับ คือใครอยากจะแปลงร่างเป็นตัวการ์ตูนตามฉบับของญี่ปุ่น
ครับ
ก็มาที่นี่ครับที่นี่ Japan House ในบราซิลคนบราซิลมาต่อแถวกันเพียบเลยครับ
ครับ นี่คือเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าอยากจะเป็นตัวการ์ตูนแบบไหนทำท่าแบบท่าทางแบบไหนอิริยาบถแบบไหนนี่จัดเลยแล้วภาพมาลักษณะการ์ตูนด้วย
ครับ เป็นทิวทัศน์ในโตเกียวนะนี่โตเกียวทาวเวอร์นะครับอ๋อสกายทรีที่โตเกียว
ครับ ครับ เนี่ยครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เข้าคิวต่อแถวกัน ทำท่าทำทางครับให้เหมือนกับ ลักษณะที่สติ๊กเกอร์ที่ตัวเองชื่นชอบ
ใช่ครับ
เลือกแบบไหนก็พยายามทำท่าให้เหมือนฮะอย่างหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยทำท่าเคนโด
นี่ฮะ นี่ถ้าเคนโดนะเคนโด
ขึ้นมาชั้น 2 แล้วครับก็ชั้นล่างเน้นเทคโนโลยีหน่อยแต่ว่าชั้น
ครับ
2 นี่ส่วนใหญ่จะออกแนวศิลปะวัฒนธรรมของญี่ปุ่น
ใช่ก็คือการจัดกีฬาระดับโลกเนี่ยก็ต้องควบคู่ไปกับการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้กับคนทั้งโลกได้รู้จักญี่ปุ่นดีขึ้นกว่าเดิมครับโซนนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับศิลปะพู่กันต่างๆโชโดแล้วก็
ครับ ครับ
มีคนมาต่อแถวเพียบเหมือนกันคือเรียกได้ว่านิทรรศการนี้คนนิยมมากครับ
ครับ ชอบนะคือชาวบราซิลเนี่ยเจ้าภาพครั้งนี้ก็มีโอกาสได้เรียนรู้
ครับ
วัฒนธรรมของญี่ปุ่นก็เนี่ยฮะต่อแถวกันมาลองเขียนพู่กันดูก็มีอาสาสมัครญี่ปุ่นสอนให้
ครับผม แน่นอนว่าอีก4 ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอดที่โตเกียวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ โอ้มันเป็นน่าจะเป็นโอลิมปิกที่มีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็วัฒนธรรมของเขาผสมผสานออกมาในรูปแบบที่น่าติดตามมากๆเลย
ครับ คือถ้าบอกว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งที่แล้วปี 64 ครั้งนี้พร้อมกว่าเดิมหลายเท่าครับ
ครับ เนี่ยครับวันนี้เราก็พามาดูความพร้อมคร่าวๆของเจ้าภาพอีก4
ครับ
ปีข้างหน้าก็คือกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นถ่ายทอดผ่านนิทรรศการ Japan House
ครับผมแน่นอนว่าทั่วทั้งโลกเขามีความเชื่อมั่นในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ของญี่ปุ่นว่าจะผ่านพ้นไปได้อย่าง
ครับ
perfect แน่นอนทีนี้ก็เหลือแต่ว่านักกีฬาไทยครับจะผ่านการคัดตัวไปร่วมในครั้งนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ เราจะติดตามอีกครั้งหนึ่งในอีก4 ปีข้างหน้าสำหรับกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์
ครับ ครับ
อิงควิธาน
ผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขครับ
เราสองคนทีมข่าวโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ